สวัสดีครับพี่น้องมาพ้อกับตาตาวันหยุดพาม่วนเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ก็มาใส่เบ็ดคือเก่าแหละพี่น้องกับเบ็ดคัน15คันพี่น้อง แล้วก็เอาเบ็ดโฟมมานำเอาเบ็ดโฟมมานำ20อันพี่น้องครับ กับมื้อนี้ครับมี2เวอร์ชั่นเลย มีเหยื่อเขียดนะพี่น้องเนาะ มีเหยื่อเขียดนะฮะ แล้วก็ มีเหยื่อทากนะครับสองอย่างพี่น้องสองอย่าง สองแบบสองอย่างเลยว่ามันจะเป็นยังไงกับเบ็ดคัน15คันกับเบ็ดโฟม20อันมันสิหมานบ่มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะคอยลุ้นคอยชมกันครับกับเวลาตอนนี้กับเวลา 17:49 น.พี่น้อง จักสิใส่แล้วบ่แล้วคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยดีแต่ว่าบ่ฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะสุเทื่อมาใส่กับฝนตกตลอดเนาะพี่น้องเอาเดี๋ยวไปใส่กันขั้นแรกเลยพี่น้อง ว่าหมายมันสิเป็นจังไดกลับมาหมายเก่าหมายเดิมแล้วพี่น้องหมายที่ว่าเบ็ดหายงวดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะมาแก้แค้นมันเบิ่งว่า มันสิได้ขึ้นบ่เนาะพี่น้องเนาะแก้แค้นมันเนาะเอาไปใส่เบ็ดกันพี่น้องไปใส่เบ็ดกันครับ มาพี่น้องมาขั้นแรกนะครับ เอาเขียดลงก่อนพี่น้องเอาเขียดลงก่อน เอาเขียดลงก่อนนะ เขียดดีๆ งาม ให้เขียดได้ทำงานดีๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เบ็ด170ความยาว170เซน เสียบเนียนๆพี่น้องเสียบเนียนๆอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะพี่น้องเนาะเพราะว่างวดที่แล้วเฮาหายเนาะ ขออย่างเดียวพี่น้อง ช่วงนี้น้ำกำลังมาเนาะพี่น้องเนาะ ขออย่างเดียว น้ำจะขึ้นพอ เดี๋ยวไปลุ้นขั้นต่อไปครับพี่น้องครับ มาพี่น้องขั้นที่สองครับ เป็นเหยื่อทากครับสับขั้นกันเลย มันจะเป็นยังไง ผู้ใดที่เจ๋งกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะทากกับเขียด เอาขั้นที่สองแล้วพี่น้องไปลุ้นขั้นที่สามที่สี่กันเลยครับ มาขั้นที่สี่พี่น้องขั้นที่สี่ ขั้นที่สี่ครับขั้นที่สี่ขั้นที่สี่สับเหยื่อเขียดไปเลยพี่น้อง เหยื่อเขียดไปเลย แต่ว่ารู้สึกว่าน้ำมันไม่ค่อยดีปานไหนนะพี่น้องน้ำมันสิหยาดดำๆนิดหน่อย ไม่ใช่ ถ้าบ่เสียบแห้งก็ย่านบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าประสบการณ์มันก็สอนเฮาว่าถ้าเสียบควายปลากระถอนนะพี่น้องเนาะเอา เสียบแห้งนิดหน่อยเหยียบลงโอเคครับ ขั้นที่สี่ขั้นที่สี่พี่น้องขั้นที่สี่ เป็นเหยื่อทากครับ ขั้นที่สี่เป็นเหยื่อทากเนาะ เหยื่อทากสิใส่จมจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่จมจักหน่อย เพราะว่ามันบ่ต้องให้ดิ้นคือเขียดเนาะพี่น้องเนาะ นี่โอเคครับ เอา ตาต้าก็ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ 17 นาฬิกา 54 นาทีแล้วพี่น้อง เบ็ดหลายเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันสิบ่แล้ว จะได้สิไปสรุปช่วงท้ายๆกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ ที่แห่งความทรงจำ ความแค้นที่ฝังไว้ 2 อาทิตย์ อาทิตย์กว่าหรือ 2 อาทิตย์เนาะ หม่องนี้ละ หม่องมันหาย งวดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาแก้แค้นใหม่ มึงสิหายอีกบ่มื้อนี้ กูสิเสียบแบบถอนมาได้เลยไป เอาเหยื่อเขียดลงเนาะพี่น้องเนาะ ขอไม้กระซากจักหน่อยหนึ่ง แบกจักหน่อยครับ นี่ละ หม่องมันเฮ็ดให้ผมคาใจเนาะพี่น้องเนาะ หม่องนี้ละ ห่วย มันแม่นบ่ล่ะพ่อ
หม่องนี้ตัวเอา
บ่ โอ้ ผิดหม่อง ผิดหม่องพี่น้อง คนละหม่อง คนละหม่อง นี่หม่องนี้ หลงหม่อง หลงหม่อง นี่ละ เอ้า แบบใดอีก เป็ดปาดปาดมาทางไหนนี่ ไป ไป หนี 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 เป็ดหลงฝูงพี่น้อง เป็ดหลงฝูง เพราะว่าทางคนที่เขาเอาไปกินเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับตาตาก็บ่เอาเนาะ มาหาปลา เอ้า หม่องนี้แหละมันเฮ็ดให้ความจำฝังใจ แค้น แค้นแฮงคัก นี่ นี่ ขั้นเลย เอาละบัดนี้ นี่แหละพี่น้อง ถ้าเบิ่ง มันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขออนุญาตใส่เบ็ดครับ มาพี่น้องมา เบ็ดใส่วันแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งพอดีพี่น้อง ใส่ไปแล้วกินแล้วพี่น้องนี่ เบิ่งคันนี่ นี่ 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 จักสิอยู่บ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ดิ้นเนาะ
ฮะ ดิ้น ดิ้น ดิ้น
ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่พี่น้อง ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่พี่น้อง ดิ้นอยู่
จะสิติดบ่คน
เดี๋ยว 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 ลงไปเอาเลย ตาตาสิลงไปเอาเลยเนาะ ปลาคือหยังอะ ใส่ คือมี ใส่ เขาบ่ได้เห็นดิ้น ใส่ <laughs> โอ้ โอ้ ใส่ตัวมัน ใส่ตัวมัน เอาละพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้วนี่ แต้มแรก แต้มแรกแหกหมานพี่น้อง แต้มแรกแหกหมาน เห็นบ่ล่ะ ชัดบ่ล่ะพ่อ แต้มแรกแหกหมานพี่น้อง แต้มแรกแหกหมานครับ เอาละ ใส่เบ็ดบ่ทันแล้วนะพี่น้องเนาะ ทุ่มหนึ่งพอดี เอา แบกไปก่อน เอาพี่น้องเก็บปลาครับผม ใส่เบ็ดแล้วพอดีนะพี่น้อง ยามกลับมาครับ ยามกลับมา พันไหมพี่น้อง พันครับ พัน พันแต่ว่าจักสิถึกบ่ถึกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตาตาจับมันก่อน ซิมมันก่อน คือนิ่ง เอาจังซี่แล้วกัน จกเลยพี่น้อง จกเลย จก จกครับ จก ปลาเด้อ อย่าแม่นงูเด้อ ให้เป็นปลาเด้อ โอ้โห หลุดพี่น้อง หลุด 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 เอา เดี๋ยวตาตาหาเหยื่อมาเกาะครับ เอา จะเข้า เดี๋ยวหาเหยื่อมาเกาะพี่น้อง ใส่เบ็ดกำลังเลี้ยว ถืกสองคันแล้วพี่น้องเอ้ย เอา จังได๋ เกาะเหยื่อไปก่อน ไปลุ้นยามแลงนะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นยามแลง ลุ้นยามดึกครับผม สวัสดียามมื้อแลงพี่น้อง เฮาก็มายามเบ็ดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอา คันที่เฮาได้หว่างเว็นพี่น้อง รู้สึกว่ามันดึงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจักสิมีปลาบ่มีปลาเด้อ มันก็ดึงคันโป่งคือเก่าแหละพี่น้อง มันก็บ่ดิ้นคือเก่า เรียบร้อยครับ <laughs> บ่มีครับ หลุด หลุด หลุดพี่น้อง หลุด เอา เกาะเหยื่อไว้ลุ้นมื้ออื่นเช้านะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมา คันเก่าคันเดิมเลยพี่น้อง งวดที่แล้วก็หลุดคันนี้นะ งวดนี้ก็พันคักสิ พันยังคักเลย พันหักบ่ดิ้น พันแนวใด
ลุ้นอีกแล้ว
โอ้ ฮะ ยกเบิ่งเลย ถืกก็ถืก บ่ถืกแล้ว โอ้ บ่ได้เก็บนี่นั่น ใส่ คือบ่ตุบตุบตุบตับตับเนี่ย ขอใหม่นะครับ
อุ้ย
ใส่ตัวปลา สั่นที่แหละ มันตั๋วพี่น้อง มันตั๋ว คันนี้นี่ คันนี้นี่ดึงประจำเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่เคยได้ปลาเทื่อ เอาพี่น้อง เกาะเหยื่อไว้ลุ้นมื้ออื่นเช้าครับผม <laughs> มาแล้วพี่น้อง หลังจากที่เบิ่งมา เป็น 10 พี่น้อง เป็น 10 กำลังมาพ้อนะพี่น้องเนาะ ดิ้นคลิปคลิปอยู่นี่ <laughs> ไซส์ใหญ่ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาหมอนานะพี่น้องเนาะ ถือว่าใหญ่อีหลีเลย ใหญ่แฮง ถ้าป่นก็ป่นอิ่มพุ้นแหละพี่น้องเนาะ ปลาเข็ง บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ใหญ่คัก เอา เมี่ยนพี่น้อง เมี่ยน ก็ถือว่ามีแต้มนะพี่น้องเนาะ เก็บ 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 เก็บครับผม อีหยังไง อีหยังคือพันแนวนี้ ยังคือดึงไม้จังซี่ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เบิ่ง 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 มันสิเป็นตัวจังไหน
มันคือสิใหญ่
โอ้ย เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว ใจเย็นเด้อลูกเด้อ ใจเย็นเด้อ ค่อยๆปลดครับ ว้า กินมินนำ กินมิน กินมิน นี่ จับตัวได้แล้วพี่น้อง จับตัวได้แล้ว บ่ต้องย้านบัดนี้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย นี่ เห็นแล้ว หลุด หลุดซะ เอา บ่หลุดดอกพี่น้อง บ่หลุด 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 เอาละ เอา หลุดไป นี่พี่น้องนี่ เอา ตัวกำลังงามครับ ตัวกำลังงาม เอา เมี้ยนครับ เมี้ยน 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 พี่น้อง เมี้ยน ครับพี่น้อง สองอันสุดท้ายครับ เป็นยังไง เงียบกริบครับ เดี๋ยวเบิ่งกัน มีเหยื่อบ่ โอ้ เหยื่ออยู่ เหลือคือเก่าพี่น้อง อีกอันหนึ่งครับ ว้าว เขียดตายครับพี่น้อง เอา ขอเขียดไว้ลุ้นมื้อเช้าเนาะ เป็นจังได๋บัดนี้ เงียบ <coughs> อีหยังมาตีปลา อีหยังมาตีเหยื่อ มันคือตาย เขียดตัวบักใหญ่ก็ทั้งตายเนาะ ปักมือของ ขอไปลุ้นมื้อเช้าครับ หอน้ำบ่ล่ะ เดี๋ยวลงหน่อยนึง เอาละ สวย เอา เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอยู่รถครับผม มา พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา สรุปผลงานมื้อนี้พี่น้อง สองแต้มครับ สองแต้ม ปลาค่อตัวหนึ่ง ปลาเข็งตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าพอได้ป่นอยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อแลงเฮา บางแลงเฮาก็ได้ปลาค่อไปตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ รุ่นๆเดียวกันนี่แหละ ก็ถือว่าหมานอยู่ พอได้ป่นพี่น้อง พอได้ป่น มันกะบอกบ่ได้เนาะว่ามันสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มันเป็นหมายธรรมชาติเนาะครับ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กับเหยื่อทากนะครับ กับเหยื่อเขียดแน่เนาะ กับเบ็ดคัน 15 คัน กับเบ็ดโฟมอีก 20 อันนะพี่น้องเนาะ เอา ค่อยลุ้นมื้อเช้า ขอเหยื่อไว้ลุ้นมื้อเช้านะพี่น้องว่ามันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ กะตอนแลงกับตอนกลางคืนเฮาก็ได้สามตัว ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องเนาะ ปลาเข็งก็ตัวใหญ่ๆพี่น้องเนาะ เอา จังไดมื้อเช้าค่อยลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิหมานบ่ โอเคครับ มื้อเช้าค่อยพ้อกันครับ เช้าครับพี่น้อง กู้เบ็ดมาแล้วสี่อัน เอ้ย สามอันเนาะ กำลังเห็นอันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าคันอ่อนยั่ว ยั่ว ยั่ว ยั่วอยู่ เอ้ย มีลุ้นพี่น้อง มีลุ้น มีลุ้น สไลเดอร์ ไงบ่ ไงบ่ เลิกบ่ กินเลิกบ่ กินไม่ ดีๆนะ สาม สี่ นี่ เอาละ บัดขึ้นมาโคกก็แสดงว่าเป็นของเฮาแล้ว แต่ว่าขึ้นฝั่งยากๆ พี่น้อง เอาครับ แต้มแรกครับ ส่ำไข่เป็ด ส่ำไข่ไก่นี่แหละ เอา มันหมานพี่น้อง สามสี่คันแล้วเนาะ กำลังติดตัวเดียว เอา เก็บปลาพี่น้อง เก็บปลา ได้ลุ้นคันต่อไปครับ ใส่มีอีกแต้มหนึ่งครับ มีอีกแต้มหนึ่ง ปลาค่อจิ๋ม เอ้ย ปลาค่อแดดเดียวพี่น้อง ปลาค่อแดดเดียว เอา ใส่งามๆ พี่น้อง ถุงปลาก็บ่ได้เอามาเนาะ อยู่ในรถ เอา ถือไปจังซี่ก่อนละ โอเค เอาละพี่น้อง เมื่อคืนนี่ เมื่อวานยามแลงก็ได้ตัวนี้เนาะ ตัวแรก เอา
หลุมปลา
วันนี้พันอีกแล้วครับ พันอีกแล้ว พันอีกแล้ว ไอ้ตัวมัน เอา เงียบแสบ ไม่มีซีรี ปลาผักบุ้งเลย เฮ้ย เอาละ มีโตพี่น้อง มีโต เดี๋ยว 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 ขึ้นมาก่อน อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดนะจ๊ะ โอ้ บ่หลุดดอกพี่น้อง บ่หลุดดอก กินเลิก กินเลิกครับ บ่หลุด เอา ใส่เดียวกันล่ะพี่น้อง ใส่ปน ใส่ปน นี่ ใส่งามๆ ครับ ส่ำไข่เป็ดนี่แหละพี่น้อง สามแต้มพี่น้อง สามแต้ม อุ้ย อุ้ย เอา ถุงบ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ ถือไปจังซี่ก่อน เอา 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 โอ้ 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 อีกตัวหนึ่งพี่น้อง เอาหน่อย ได้ละ ได้ละ เอา นี่ ใส่งามๆ ครับ ใส่งามๆ มื้อนี้เดี๋ยวรุ่นเดียวกันเลยพี่น้อง สี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เอา เอา ไปยัง หน่อยกับซ้ำมัน ให้แต่มันหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอา เก็บ มาพี่น้อง สี่อันแรกที่เฮาใส่อย่างว่านยามแลงเนาะ ที่สับกัน ทั้งเหยื่อเขียด ทั้งเหยื่อทากเนาะครับเนาะ อันนี้เหยื่อเขียดพี่น้อง เหยื่อเขียดจมครับ นี่จม แต่ว่าเนี่ยเห็นตัวปลาเลยพี่น้องเอ้ย ขาวจูนพูนเลย จมเนาะ ปลางู โอ้ ปลาพี่น้อง ปลา โอ้ ปลาพี่น้อง ตัวปลา ตายแล้ว โอ้ ตัวใหญ่ซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ เสียดายแท้
โอ้
โอ้ ใหญ่เลย โอ้ เสียดายครับ โอ้ ตายได้ถึงนี่ โอ้ เสียดายแท้วะ นี่พี่น้อง โอ้ บักใหญ่เลย โอ้ เสียดาย เสียดายพี่น้อง โอ้ เสียดาย เอ้า บ่เป็นหยัง เอาไปนึ่งก็แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เก็บ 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 อึ๊บ นี่ ว่าหันเหยื่อเขียดพี่น้อง บัดนี้เหยื่อทาก ที่ใส่ไว้เนาะ กะจมคือกันพี่น้อง จมอยู่ ว่าสิอยู่บ่หั่นละ คันจมอยู่พี่น้องเนาะ คัน เอ้า คันเบ็ดหักพี่น้อง คันเบ็ดหัก ไป อุ้ย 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 เรียบร้อยครับ หลุด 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 หักฮอดคันเบ็ด พี่น้อง ตึงครับ ตึง ตึงอยู่เนี่ย แต่ว่าสิอยู่บ่ อันละ นั่นอีกกรณีหนึ่ง กับเบ็ดโฟมเนาะพี่น้องเนาะ คือมาลอยๆ
มี
สู้มืออยู่พี่น้อง สู้มืออยู่ สู้มืออยู่ แต่ว่าสิได้บ่ มันหก ไป ไป
ว้าย
ไป อู้ อู้ เห็นแต่หาง เห็นแต่หาง ดิ้นแฮงอยู่ครับ ดิ้นแฮงอยู่ แหวกดีๆ ก่อน หายแซ่บซะ ใส่ มันไปแล้วบ่ โอ้โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย โอ้ ตกปลา พี่น้อง โอ้ ไงพี่น้องไง โอ้โห โอ้โห โอ้ ใหญ่เลย เฮ้ย ใส่โลพี่น้อง ใส่โล แก้วพี่น้อง แก้ว เอา ถือว่าคุ้มแล้วเนาะ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง เอา เก็บ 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 คีบบ่ได้มาครับ ครับผม สรุปผลงานพี่น้อง สรุปผลงานวันนี้ ทั้งตอนกลางคืนและตอนกลางวันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าหมานพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ ลูกปลาค่อมันตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ อู้ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ตัวพอดีพี่น้อง 10 ตัวพอดี ก็ประมาณ 3 โลเลยพี่น้องเนาะ กับเบ็ดคัน 10 จะคันก็เบ็ดคัน 15 คันเนาะ กับเบ็ดโฟมอีก 20 อันพี่น้อง รวมทั้งเหยื่อทากกับเหยื่อเขียดนะ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จพี่น้อง ก็พอได้กีซดน้ำอยู่แหละครับ <laughs> บักไซโลสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ เอา จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ ตาตาวันหยุดพาม่วนครับ มื้อนี้ก็หมานคือเก่าพี่น้อง หมานคือเก่า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ อย่าลืม อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับพี่น้องเด้อ แค่นี้ <laughs> คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ